สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลาฟาฮาเลมใน อี พี ที่สาม สามแล้ว เย้วันนี้นะฮะเราอยู่กับสาวสวยสุดเซ็กซี่นะครับ ชื่อว่าอะไรครับ
สวัสดีค่ะ เอลิส vr ค่ะ หรือเรียกว่าเอลิสค่ะ
อ่า
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
อ่า
Hey
เอยเอ
hello
power เยอะมาก
ไม่
<laughs> คือคนคนที่นี่ก็จะเรียกว่าคุณเอริสเลยใช่ไหม
<laughs>
ถ้าแบบคนใน vr เข้ามาทางนี้ก็สวัสดีครับคุณเอริส
อ่าส่วนส่วน ถ้าคนเข้ามา
อืม
ถ้าเป็นคนใน vr ส่วนมากก็จะเรียกตามชื่อ
อืม
ไอ ดี เราอะค่ะ บนหัวเราเลยว่าก็คือ Alice vr นึ
อ๋อ
กออกใช่ไหมคะ อ่ะก็ก็ก็จะเรียกแค่ว่า Alice vr แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนที่สนิทก็จะเรียกว่า Alice เฉยๆ
อ๋อโอเค
Hey Alice Alice เพื่อนฝรั่งก็จะเรียกแค่ Alice เฉยๆ
ฮะ อืม อ๋อ
เพราะว่า vr เนี่ย Alice เอามาให้กำกับให้รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ในโลกของ Virtual Reality Use
อ๋อ
อ่าเป็นการกำกับบอกแล้วก็บอกตัวเองด้วยว่า
ใช่
ตอนนี้ฉันอยู่ใน Virtual อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคแต่ในรายการลาฟาเนี่ยคือคำว่า vr เนี่ยเราจะแทนด้วยคำว่าต่างโลกเออเพราะว่า
อ่า
เปรียบเสมือนโลกอีกโลกหนึ่งเออมันเรียกง่ายด้วยสำหรับคนคนไทยนะเวลาเรียกต่างโลกก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาเป็นฮาเร็มในต่างโลกนั่นเองก็คือฮาเร็มในวีอาร์
อืม อ่าอ่า ว้าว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 ตื่น ว้าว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 ตื่นเต้นจังเลย
<chuckles>
เป็นสาวในฮาเลมของคุณลาฟา
เอ๊ะ <chuckles>
<laughs> รับสมัครสาวในฮาเลมไหมคะ
นี่ประกาศเข้าเลย รับรับรับมารับมาตอนนี้ตอนนี้รับรับเยอะเลยแหละ
<laughs>
<laughs> รับเยอะเลยแหละ <chuckles> โอเคอย่างนั้นเรามาทำความรู้จักกับคุณเอลิสเลยดีกว่านะฮะช่วยบอกอ่าลักษณะเด่นของตัวเองให้คนอื่นรู้จักหน่อยแบบว่าเออเรามีจุดเด่นตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยให้คนที่เราจะจำเราได้อืม
ค่ะค่ะเริ่มได้เลยค่ะ อ่าค่ะถ้าเราพูดในตามลักษณะของเอาแบบจริงจังนะจริงจังเอลิสคิดว่าเอลิสเป็นคนที่คุยเก่งแล้วก็คุยง่ายถ้าเกิดว่าใครเจอเข้ามาทักทายเอลิสก็พร้อมจะคุยพร้อมทักทายกับทุกคนนะคะแล้วก็เอลิส้น่ะจุดเด่นของเอลิสก็คือเอลิสอะชอบเสียงเพลงเอลิสชอบฟังเพลงแล้วคนที่ฟังเพลงเนี่ยจะเป็นคนที่อารมณ์ดีค่ะ
โอ อ่า
<laughs> เพราะฉะนั้นจุดเด่นของเอลิสก็คืออ่ะใครมากับเอลิสรับรองอารมณ์ดีแน่นอนค่ะ
อ่า
อยู่กับเอลิสรับรอง happy happy happy
มา come on come on come on you guys come on come here come here
<laughs> เย้ <laughs> เย้
โอ้เป็นคนดีเลยฮะน่ารักคุยเก่งอารมณ์ดีร่าเริง
เป็นคน hyper ค่ะ <laughs> อยู่นิ่งไม่ได้
Hyper <coughs> ต้องขยับตลอดเวลา โอเค
ก็นิดนึงค่ะ
มี อืม ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ไม่ค่อย
จุดจุดจุด
ซ้ำใครนะฮะในใน vr จะเห็นแบบถ้าเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่จะมานั่งเงียบๆหวานกระนุ่งกระนิ้งทำเสียงแบ๊วๆแต่ว่าคุณเอลิสนี่คือแบบว่าเต็มที่เลยฉันคือตัวฉันเองลาลา
<laughs> อ่า
มาเลย <chuckles> คุยฉันได้เต็มที่
<laughs> คือเอลิสจะบอกว่า ถ้าใครถ้าใครเนี่ยไม่เคยเข้ามาอยู่ในโลกของ
อืม
vr เนี่ยคุณจะไม่รู้หรอกว่าความเงียบมันน่ากลัวมากเอลิสเคยไปอยู่ในห้อ่งห้องหนึ่งแล้วไม่มีเสียงเพลงเอลิสมีความรู้สึกว่าข้างหลังเอลิสอะทำไมมันหวิววิวก็ไม่รู้เหมือนมีลมพัดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเอลิสจะไม่ต้องทำเสียงเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองอะมีเพื่อนมีเสียงเพลงจะได้ไม่รู้สึกหน่อยไปเอง
ใช อืม อ๋ออันนั้น อันนั้น
<laughs> อันเป็น
อันนั้นคือไม่ได้ลงเข้าไปใน
อ่า
world ผีใช่ไหม แบบกดเข้า world ผีไปลง <chuckles>
ไม่แต่ว่ามี มีคุณลาฟาเอลิสจะเล่าเรื่องให้ฟังมันเริ่มเรื่องก็เพราะว่ามีครั้งหนึ่งอ่ะเอลิสไปดูโบสถ์ ไปเว็บที่มันเป็นเออไปไปห้องที่มันเป็นโบสถ์ใน
อือหือ
วี อาร์ Chat แล้วปรากฏว่าห้องก็คือดูเรียบๆสวยๆแต่ระหว่างที่เอลิสกำลังเดินลงบันไดไปเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนห้องหนังสือห้องสมุดสักพักเอลิสเห็นเงาลางๆมาแล้วก็พุดวิ่งใส่หน้าเอลิสตูม
world ผีแล้วล่ะ
ตอนนั้นสิ่งที่เอลิสคือ
<chuckles>
เฮีย แล้วเอลิสก็กรี๊ดมาแล้วก็คือตกใจต้องถอดแว่นออกคือตกใจจริงๆพอหลังจากนั้นเอลิสรู้แล้วมันคงไม่มีอะไรแต่ว่าด้วยความกลัวของเราข้างในอ่ะเราก็เลยเลือกที่ว่าถ้าเราจะไปอยู่
อืม
world ไหนอ่ะขอให้มีเสียงเพลง
อืมอ่ะ
จะได้ไม่กลัว <laughs>
อันนั้นลืมอ่านดิสอ่ะลืมอ่าน description หรือเปล่ามันเป็น
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อื ม
world ผีหรือเปล่า <chuckles>
ไม่ <laughs> ไม่รู้ หัวใจอ่อนแอ
อ๋อ
<laughs>
โอเค
ก็กลัวผีนั่นแหละอารมณ์นั้น
<coughs> โอเคก็คือ
เอ๊ะ
นั่นแหละนะอืม อ่ะอย่าง
ก็กลัว คนเราหัวใจอ่อนแอนะคะ
อืม
<laughs> ยังต้องการการปกป้องและดูแลจากทุกคน
อ่าเป็นคนหัวใจอ่อน <coughs> ต้องการการปกป้องด้วยนะ
ค่ะ อ่อนแอค่ะต้องการการปกป้องและดูแลจากทุกคนเลย
โอเคได้เลย โอเค แล้วเป็นคำถามคำถามที่ถามไม่ได้ไม่ถามไม่ได้เลยนะฮะในรายการนี้
โอเคค่ะต่อ เอลิสสัญญา สัญญาจำใบนอกเลือก <laughs> โอเคค่ะ
รายการฮาเร็มของเรานะฮะคือเมื่อเราจะสร้างฮาเร็มเนี่ยเราต้องการให้คนที่จะเข้ามาในฮาเร็มของเราเนี่ยเป็นคนแบบไหนคุณอาริสอยากให้คนที่จะเข้ามาในฮาเร็มของคุณเอสเป็นคนแบบไหน
ว่า ว่า โอ้
อืมจะให้คนดูแบบเนี้ยอยากได้คนแบบไหนเข้ามา
เออ ถ้า อืม ถ้าเอลิสนะคะ มีฮาเร็มเป็นของตัวเอง ผู้ชายคนแรกที่จะเข้ามาในฮาเร็มของเอลิสแล้วก็ อ่า ต้องตัวโตค่ะ เอลิสชอบคนตัวใหญ่
ขอตัวใหญ่ๆก่อนเลยเหรอนิสัยละฮะนิสัยละฮะ
เย่ <laughs> ขอตัวใหญ่ๆ อ่าโอ้
<coughs>
นิสัยเนี่ยเอลิสจะบอกเลยเป็นอะไรที่พูดยากมากนะคะ ตอบยาก เพราะว่ากว่าที่เราจะเรียนรู้ใครสักคน มันใช้เวลา
อ๋อ
ถูกต้องไหม มันใช้เวลา แต่การที่เราจะเรียกใคร ถ้าเราฟ้ากระดิกนิ้วเรียกคนมา เราต้องการนิสัยเหรอ ไม่ใช่ เราต้องการคนตัวใหญ่ๆ
ไม่เข้ามาก่อน
<laughs> เราต้องการใหญ่ๆมาก่อน
เอาตัวใหญ่ๆมาทำอะไรฮะ เอาอ๋อเอามา
เอาตัวใหญ่ๆมาก่อน มามาปกป้องดูแลเรา
มาแบบอ๋อมาปกป้องดูแล
เพราะเราตัวเล็กอ่อนแอ ต้องการคนดูแล
อืม อ๋อ
อื ม
คนคนตัวเล็กก็ดูแลได้นะ
<laughs> อื ม
<laughs>
<laughs>
บางทีคนตัวเล็กเดี๋ยวคนดูบอกว่า
อันนั้นสำหรับ
ฉันก็ตัวตัวเล็กแต่ฉันก็ดูแลเธอได้นะจ๊ะอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ อันนั้นอันนั้นอันนั้นให้คนแรกก่อนไง ส่วนคนตัวเล็กคุณเป็นเบอร์สอง
อ๋อ
แล้วคุณก็ค่อยๆเข้ามาในฮาเร็มของเอลิสไง
อ๋อคือ number one ให้เป็นตัวใหญ่
คนตัวเล็กก็ มาอันดับสองอ่า number one เป็นตัวใหญ่ก่อน แล้วอันดับสองเป็นตัวเล็กมาดูแลให้เอลิสคอยออกนี่ไงคอยกอดแล้วออบอุ้มอืมดูแลโอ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 
อืม อ๋อโอ
โอ้โอโอโอเอลิสดูแลโอโอโอ
โอ้
เนี่ยค่ะ
อ่ะฮะ
เพราะฉะนั้น เปิดรับสมัครฮาเร็มนะคะ
งั้นคนที่ดูอยู่นะครับใครใครที่เป็นคนตัวใหญ่ๆนะ
<laughs> ตอนนี้เรามีกันสองคนแล้วมีกี่คนแล้วคะลาฟา
คุณมีสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในการเข้าฮาเลมนี้เพราะฉะนั้นรีบติดต่อเราด่วน <laughs>
Give it to me, give it to me, come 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 to me. ฉันต้องเรียกอะไรนะ come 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 to me
คุณมีโอกาส แล้วนะฮะ คุณใช้สิทธิ์ของคุณได้เดี๋ยวนี้
come
<laughs>
<laughs> มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
อืม
เรายินดีต้อนรับทุกคน <laughs>
อ๋อ แล้วดูจากสภาพจากสำเนียงการพูดคุณเอลิสเนี่ยเป็นคนที่ชอบเป็น speak English ใช่ไหมอะ
ค่ะ
แสดงว่ามีการคบหากับเพื่อนต่างชาติเยอะมากหรือเปล่า
คือ อ่า ต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่า
อืม
วีอาร์แชทเนี่ยเปิดกว้าง คือนอกจากเมืองไทยแล้วอ่ะ
อืม
เราก็สามารถมีเพื่อนต่างชาติในนี้ได้นะคะ และใครที่อยากจะฝึกภาษาอังกฤษเนี่ย เข้ามาใน วีอาร์แชทแล้วอ่ะ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยค่ะ เรา target ไปที่ฝรั่งก่อน อ่า ต่างชาติเพราะเราจะมาฝึกภาษา
อืม
อ่า ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็ค่อยตามๆไป แล้วเพื่อนก็จะแนะนำเพื่อนไปอีกทีนึง แล้วก็ ค่ะ <laughs> เป็นการฝึกภาษาไปในตัว แล้วก็เพื่อนต่างชาติเยอะเพราะว่าคนต่างชาติจะชอบลักษณะเหมือนกันก็คือชอบฟังเพลงชอบออกไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือวัฒนธรรมเขาเป็นแบบนี้แล้วเราก็เหมือนจะชอบวัฒนธรรมแบบนั้น ก็เลยเอาตัวไปคลุกคลีกับต่างชาติเยอะ
อ่า
ก็เลยต้องใช้ภาษาเป็นหลักค่ะ
อืมภาษาก็คือเข้ามาฝึกกันได้
อย่างที่อลิสบอกอ่ะ อย่าให้
อืม
ใช่อย่าให้ภาษาเป็นกำแพงที่คุณทำลายไม่ได้จงทำลายมันแล้วก้าวข้ามมาค่ะใช่ไหมคะ คบสาวต่างชาติคบหนุ่มต่างชาติมันตื่นเต้นตื่นเต้นดึงดึงดึงใช่ไหมคะลาฟาอื
ใช่ค่ะ อืม <laughs> มันก็ตื่นเต้นดีนะ
ม
<laughs> มันก็ตื่นเต้นดีนะ <chuckles> เราได้ฟังสำเนียงอะไรแปลกๆด้วยนะ <laughs> บางทีแบบ
อืม อุ๊ยอุ๊ย อืม
เขาอาจจะมีสำเนียงแปลกๆมากกว่าคนคนไทยไงเออมันตื่นเต้น
ไม่พูดค่ะ อ่าใช่อาจจะเป็นในเรื่องของภาษาอ่าบางทีเขาก็เขาก็อาจจะพูดภาษาในส่วนของเขาจะเอ้ยได้
<chuckles> เออ เออจะเอ่อเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่
ใช่ไหม
<chuckles> คนละเรื่องอันนั้นไม่ใช่ละ <chuckles> อันนั้นก็คืออันนั้นภาษา <chuckles> อันนั้นภาษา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 เอจิอะภาษาเอจิ
ภาษาอ๋อ อะไรอ่ะ เอลิพูดอะไรออกไป
<chuckles> <laughs> ถ้าอันนั้นคือคนญี่ปุ่นใช่ไหมถ้าฝรั่งจะร้องไงอะฝรั่งจะร้องไงถ้าเป็นภาษาแบบนั้นอะ
ฝรั่งเหรอ เอลิสเป็นผู้หญิงอะเอลิสก็ไม่เคยไม่เคยรู้ว่าเพื่อนเพื่อนผู้หญิงเขาพูด
อืมไม่เคยได้ยินใช่ไหม
ไม่เคยได้ยินผู้หญิงแต่ว่า
อืม อืม
เอลิสก็คิดว่าถ้าเป็นผู้ชายเขาก็จะมีแต่ละคนเขาก็จะมีสำเนียงที่แตกต่างกันในแต่ละชาติ
อ่า อ๋อน่าน่าสนใจ
ยุโรปก็จะอีกอีกอารมณ์หนึ่งใช
อืม่
แล้วถ้าเป็นอเมริกันก็จะ อีกอารมณ์หนึ่ง
อารมณ์หนึ่ง
ความรู้สึกนะคะใชื
อ
่
ม
อ่อนหวานนุ่มนวลอะไรอย่างนี้
อืม
take care ดูแลก็ว่ากันไป
อืม เย
อื้ ม
โห
ส่วนส่วนตัวไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
แค่นอนกอดกันจับมือจับมือแล้วก็นอน
อ่า อืมไม่มีอะไรเล
<laughs> ใช่แค่แค่นอนกอดกัน
ยเนาะ
จับมือจับมือแล้วเราก็นอนอืมอืม
ใช่แล้วก็นอนหลับไปเลยตื่นเช้ามาเสื้อผ้าอยู่ไหน
แล้วก็หลับ
เสื้อผ้าอยู่ไหน <chuckles> ชุดนั้นเอออยู่ <chuckles> <laughs>
<laughs>
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ตื่นมาอีกทีอ่ะ <laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี
<chuckles> ไม่มีไม่มีล้อเล่นล้อเล่น
เป็นความรักแบบใสๆค่ะใช่
อืม สาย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 เราเป็นคนสายสาย
เราใสๆใสๆ
อืม
แล้วแค่กอดกันจับมือกันลูบกันเฉยๆแล้วก็หลับในอ้อมกอดของกันและกันอืม
อืม อืมโอเคฮะ แสดงคนที่จะเข้ามาในฮาเร็มคุณเอลิสเนี่ยแสดงว่าจะโชคดีมากนะเดี๋ยวคุณเอลิสจะพาไปทั้งฝึกภาษาทั้งหาเพื่อนต่างชาติ พาเที่ยวด้วยโหโชคดีมากเลยนะมาสมัครกันได้เลยเดี๋ยวนี้คนตัวใหญ่คนตัวใหญ่
<laughs>
อย่าลืมคนตัวใหญ่คุณได้สิทธิ์คุณได้สิทธิ์นะ
สมัครผ่านคุณลาฟามาได้เลยนะคะ <laughs> เอลิสยินดีรู้จักทุกคน
<chuckles> อืม อ่า พร้อมแล้วพร้อมเลี้ยเมื่อกี้เห็นพูดถึงเรื่องเต้นน่ะ คุณเอลิสก็เป็นคนที่เต้นได้ใช่ไหมตอนนี้ผมก็ฝึกเต้นอยู่นะฝึกเต้นเซ็กซี่เซ็กซี่แต่มันไม่เซ็กซี่อย่างเดียวเป็นผู้ชายเต้นเซ็กซี่ไม่เป็น พอจะแบบ
<laughs> เอลิสจะบอกว่าการ
simple คร่าวๆได้ไหม
อ่าไม่ไม่ได้เลยค่ะเดี๋ยวเอลิส
อืม
sample ให้
นะ
แต่เอลิสจะบอกว่าการเต้นอ่ะจริงๆอ่ะมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าไม่ยากหรอกแค่คุณปล่อยความรู้สึกออกมาคุณอยากจะเต้นอะไรคุณเต้นเลยเพราะเอลิสจะบอกเลยว่าเอลิสไม่ใช่
อืม ปลดปล่อยมันออกไป
ใช่เอลิสไม่ใช่นักเต้นมืออาชีพ
อืม
เขาเรียกว่าเอลิสไม่ใช่ professional
อ่า
dancer หรือว่า choreographer อ่าเอลิสเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้สึกชอบเต้นแล้วก็สนุกกับมันเวลาได้ยินเสียงเพลงก็ออกมาขยับร่างกายนิดหน่อยอย่างเช่นเรากินพิซซ่ามาได้ยินเสียงเพลงเออ ขยับขยาย
อืม
burn แป้งออกบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเอาละค่ะเดี๋ยวเอลิสจะเต้นเป็น sample ให้คุณลาฟ้าเห็นเอง
ได้เลย
นะคะ music มา music มา
Taxi, Fixie, Taxi, Fixie.
โอเคครับ เมื่อกี้ก็เห็นคุณเอลิสเต้นเป็น simple simple แล้วนะ ถ้าอยากดูเต็มๆเนี่ย เดี๋ยวคุณเอลิสเขามีช่องทางให้ทุกคนที่ติดตามคุณเอลิสนะครับ เข้าไปได้ดูได้เลยนั่นก็คือ
ทุกคนคะสามารถติดตามผลงานของ เอลิส ได้เนี่ยในช่องทางของ YouTube นะคะ เอลิส vr นะคะหรือทาง TikTok ก็คือพิมพ์คำว่า เอลิส vr ก็เราก็เจอกันแล้วค่ะ
อืม อืม
ใน YouTube และ TikTok ค่ะ
จ้า
ฝากผล
คุณเอลิสนะฮะ
งานด้วยนะคะทุกคน
อย่าลืมไปติดตามมาด้วยนะฮะ ทั้ง YouTube และ TikTok เลยครับ เดี๋ยวลิงก์จะขึ้นให้ใต้ล่างนี้นะ แล้วก็มี description นะฮะ ไปกด ยู อาร์ แอล กันได้เลยนะทุกคน หรือไปติดตามคุณเอลิสด้วยนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่กับ อี พี หน้านะ ว่าจะเป็นใครมานะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เฮ
บ๊าย้บาย
บา ย
เจอกัน อี พี หน้าทุกคน
อืม
เอ
บายบายค่ะเฮ้
เอ